อำเภอที่มีพื้นที่ใหญ่โตมากที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทย อำเภออุ้มผาง เป็นอำเภอหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดตาก อุ้มผางมีชื่อเสียงในด้านความงามตามธรรมชาติ และภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และผู้ชื่นชอบการผจญภัย อำเภอนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะด้วยป่าเขียวชอุ่ม และน้ำตกที่สวยงาม หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในอุ้มผาง คือน้ำตกทีลอซู ซึ่งเป็นหนึ่งในน้ำตกที่ใหญ่และสวยงามที่สุดของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินป่า การล่องแพ และตั้งแคมป์ริมแม่น้ำ เนินเขาและภูเขาโดยรอบ มีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งทำให้พืชและสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่น่าดึงดูดสำหรับผู้รักธรรมชาติ และช่างภาพที่ชื่นชอบสัตว์ป่า ที่ตั้งอันห่างไกล และภูมิประเทศที่ท้าทายของอุ้มผาง มีส่วนทำให้มีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ และภูมิประเทศที่ค่อนข้างบริสุทธิ์ การเดินทางไปอุ้มผาง ต้องใช้เส้นทางผ่านถนนที่คดเคี้ยว และเส้นทางภูเขาสูงชัน ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังมาก อำเภออุ้มผาง แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น หก ตำบล สามสิบหก หมู่บ้าน มีขนาดพื้นที่รวมทั้งหมด สี่พันสามร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ ตารางกิโลเมตร ถือเป็นอำเภอที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ อุ้มผางยังถือเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากอำเภอเมืองของจังหวัดตัวเองมากที่สุดอีกด้วย